คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขชุด 2 ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 สำหรับคลิปนี้เป็นเลขชุด 2 ตัวบน 16 ประตูนะครับ เข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกัน สำหรับคลิปนี้ผมจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นเลขเด็ดปักหลัก 10 บน 4 ตัวมา 1 ตัว เข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกัน ส่วนที่ 2 จะเป็นเลขเด็ดปักหลักหน่วยบน 4 ตัวมา 1 ตัว เข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกันเช่นเดียวกัน ส่วนที่ 3 ผมก็จะจับเลขเด่นปักหลัก 10 บนกับเลขเด่นปักหลักหน่วยบนมาจับเข้าคู่กันนะครับ เราก็จะได้เลขชุด 2 ตัวบน 16 ประตูนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากส่วนแรกเป็นเลขเด่นปักหลัก 10 บน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 16 บวกด้วยแถวที่ 17 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนตัวที่ 1 บวกด้วย 2 ก็จะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนตัวที่ 2 บวกด้วย 3 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 บวกด้วย 6 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 4 เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 17 มกราคมปี 66 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 30 ธันวาคมปี 65 1 บวก 5 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 2 เป็น 10 10 บวก 8 เป็น 18 18 บวก 1 เป็น 19 ก็จะได้เลขเด่น 9 18 บวก 2 เป็น 20 ก็จะได้เลขเด่น 0 18 บวก 3 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 18 บวก 6 เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 เลขท้าย 2 ตัวบนงวดที่ 17 มกราคมปี 66 ออก 19 ก็เข้าเลข 1 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 1 งวดที่ 2 ก็เข้าเลข 1 งวดที่ 3 เข้าเลข 1 งวดที่ 4 เข้าเลข 5 งวดที่ 5 เข้าเลข 7 งวดที่ 6 เข้าเลข 0 เพื่อนๆลองไปบวกดูนะครับ ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ งวดที่ 10 ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ที่ออก 2 ตัว บน 72 สูตรนี้ได้เลขเด่นคือเลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 7 ก็เข้าเลข 7 นะครับ เข้าเป็นงวดที่ 10 ติดต่อกัน เรามาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่นปักหลัก 10 บนงวดที่ 16 มิถุนายนปี 66 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 มิถุนายนปี 66 2 บวก 9 เป็น 11 11 บวก 7 เป็น 18 18 บวก 7 เป็น 25 25 บวก 9 เป็น 34 34 บวก 1 เป็น 35 ก็จะได้เลขเด่น 5 34 บวก 2 เป็น 36 ก็จะได้เลขเด่น 6 34 บวก 3 เป็น 37 ก็จะได้เลขเด่น 7 34 บวก 6 เป็น 40 ก็จะได้เลขเด่น 0 ดังนั้นสูตรนี้จะเลขเด่นปักหลัก 10 บนได้แก่เลข 0 เลข 5 เลข 6 และเลข 7 ต่อไปเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนเข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกันเช่นเดียวกัน สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 5 บวกกัน 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 12 บวกด้วยแถวที่ 19 และบวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่นปักหลักหน่วยบนตัวที่ 1 บวกด้วย 3 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 5 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 บวกด้วย 8 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 4 เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 17 มกราคมปี 66 ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 30 ธันวาคมปี 65 9บวก9เป็น18 18บวก0เป็น18 18บวก5เป็น23 23บวก8เป็น31 31บวก1เป็น32ก็จะได้เลขเด่น2 31บวก3เป็น34ก็จะได้เลขเด่น4 31บวก5เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6 31บวก8เป็น39ก็จะได้เลขเด่น9ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนงวดที่17มกราคมออก19ก็เข้าเลข9นะครับเข้าเป็นงวดที่1งวดที่2เข้าเลข1เพื่อนๆก็ลองไปเช็คดูนะครับ มาถึงงวดที่10งวดสุดท้ายนะครับคืองวดล่าสุดที่ผ่านมาวันที่1มิถุนายนนะครับที่ออก2ตัวบน72ก็เข้าเลข2นะครับ เข้าเป็นงวดที่10ติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรนี้จะเลขบนเลขเด่นปักหลักหน่วยบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ7บวก7เป็น14 14บวก6เป็น20 20บวก0เป็น20 20บวก9เป็น29 29บวก1เป็น30ก็จะได้เลขเด่น0 29บวก3เป็น32ก็จะได้เลขเด่น2 29บวก5เป็น34ก็จะได้เลขเด่น4 29บวก8เป็น37ก็จะได้เลขเด่น7ดังนั้นสูตรนี้ก็จะได้เลขปักหลักหน่วยบนได้แก่เลข0เลข2เลข4และเลข7นะครับ ต่อไปผมก็จะมาจับเข้าคู่กันนะครับจากเลขเด่นปักหลัก10บนส่วนแรกคือเลข0 5 6 7ส่วนที่2ปักหลักหน่วยบน0 2 4 7ผมก็จะมาจับเข้าคู่กันนะครับเราก็จะได้เลขเด่น2ตัวบน16ประตูนะครับ เริ่มเลยนะครับ0 0 0 2 0 4 0 7 5 0 5 2 5 4 5 7 6 2 6 2 6 4 6 7 7 0 7 2 7 4และ77นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเลขชุด2ตัวบน25ประตูนะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ